กราบสวัสดีน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกคนที่กำลังรับชมวิดีโอนี้นะครับก็ผมชื่อนายธนวัฒน์ เหลืองอุไร อายุ 19 ปี การประวัติการศึกษาก็คือผมเคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติชาร์เตอร์ แล้วปัจจุบันนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลอินเตอร์ ชั้นปีที่ 2 ครับ เหตุผลที่ผมเลือกเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ มี 2 เหตุผลหลักเลยก็คือเหตุผลแรกนั้น ผมมองว่าการที่ผมเรียนวิศวกรรมศาสตร์แล้วจบไปเป็นวิศวกรเนี่ย มันจะมีอาชีพการงานที่มั่นคงนะครับ คล้ายๆกับหมอเลย นะครับ แล้วเหตุผลที่2เนี่ยผมคิดว่า ในมุมมองของผมนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ แต่ว่าผมชอบการคำนวณเลขครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าการที่ผมไม่ชอบอ่านหนังสือเนี่ย ถ้าเกิดผมเลือกเรียนสาขาเช่นการแพทย์กฎหมายหรือว่าบริหารธุรกิจนะครับ อาจจะมีการยากตอนที่ผมเรียนใช่ไหมครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยอ่านหนังสือแล้วผมต้องจำข้อมูลเนี่ยที่เราอ่านไปเนี่ยไปใช้ในข้อสอบนะครับ จริงๆ แต่ว่าถ้าเกิดผมเลือกเรียนวิศวกรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ มันเน้นเลขเป็นส่วนใหญ่เนาะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมน่าจะเหมาะกับวิศวกรรมศาสตร์มากกว่า ก็น้องๆบางคนอาจจะสงสัยครับว่าจบไปแล้วเนี่ยในฐานะวิศวกรเนี่ยเราไปทำอะไรใช่ไหมครับ ก็อยากจะบอกเลยว่าเราจะเริ่มตั้งแต่การคิดค้น ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จนถึงขั้นการผลิตเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องจักรพวกเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะทำดูแลพวกนั้นเลยทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆจบวิศวกรรมอะไรไป เพราะว่าในปัจจุบันนี้อย่างที่น้องๆรู้กันเนาะว่ามันมีวิศวกรรมหลากหลายแบบมาก เช่น วิศวกรรมโยธา ไฟฟ้า เคมี เครื่องกล แล้วก็พวกใหม่ๆที่กำลังมาแรง เช่น พวกระบบอัจฉริยะ ไม่ก็การเงินเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆ บางคนเนี่ยเลือกมาแล้วจบ มาแล้วก็ไปทำอะไรเนาะ อย่างเช่นของพี่นะ ของพี่ก็อาจจะเป็นพอพี่จบถ้าเกิดจบเครื่องกลเนาะ ก็อาจจะเป็นพวกดูแลพวกเครื่องยนต์ในรถยนต์ แล้วก็อาจจะดูพวกโรงงานต่างๆเล็กๆ ถ้าเกิดพวกน้องๆเนี่ยจบวิศวกรรมเคมีอาจจะดูพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าหรือว่าผิวกายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในมุมมองของผมเนาะ ในเรื่องวิศวกรในเด็กสมัยนี้นะ ผมก็มองว่ามันยังเป็นที่สำคัญนะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ใช่ไหมมันจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีมากมายแบบเลย แล้วก็พัฒนาด้วยความเร็วด้วย โดยเฉพาะระบบอัจฉริยะเนี่ยยังเป็นที่ เรียกว่า พวก sector ใหม่เนาะในการที่เราต้องหาความรู้แล้วมาศึกษาแล้วปรับมาใช้ชีวิตประจำวันเรา ซึ่งการที่เราคิดค้นระบบนี้แล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบให้กับวิศวกรรมอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มองว่าเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันใช่ไหมก็เลย เป็นว่าในโลกปัจจุบันนี้ยังต้องการวิศวกรอยู่นะครับ ซึ่งทำให้ผมบอกไปแล้วว่าเหตุผลที่ผมเลือกเรียนวิศวกรรม ก็เพราะว่าการงานอาชีพมั่นคงนะครับ น้องๆบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่เลือกเรียนวิศวกรรมเครื่องกลเนาะเหตุผลหลักๆเลยก็เพราะว่าตอนนั้นที่พี่กำลังเลือกวิศวะอยู่ใช่ไหมพี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะเรียนวิศวกรรมไหนดี พี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะเรียนวิศวะเคมีไหมไฟฟ้าไหมอะไรแบบนี้ แล้วตอนพี่ก็ได้ไปดูพวก YouTube วิดีโอแล้วก็หาข้อมูลใน Google เนาะ แล้วพี่ได้ใจความว่าสำหรับน้องๆ หรือเด็กคนไหนที่กำลังสนใจเรียนวิศวะแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากวิศวะไหนดี เขาแนะนำให้เลือกวิศวกรรมเครื่องกลดีกว่า เพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้นะครับ วิศวกรรมหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมยานยนต์ พวก ระบบอัจฉริยะหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะก็จะมีความรู้พื้นฐานจากเครื่องกลด้วย พี่ก็เลยก็แบบงั้นเราเรียนเครื่องกลไปก่อนดีกว่าเนาะเผื่ออนาคตเราเนี่ยอยากจะลองไปศึกษาอื่นๆเนี่ยเราก็ทำได้เนาะเพราะว่าวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยมันเป็นวิศวะที่เรียกว่า diverse หน่อยนะครับ ก็เลยเราเรียนวิศวกรรมเครื่องกลดีกว่า แต่ว่าในสถาบันของพี่เนาะจะมี 3 หลักสูตรของหลักสูตรนานาชาติเท่านั้นนะ ก็ที่กำลังมาแรงเลยในช่วงนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Robotics and Artificial Intelligence Engineering หรือว่าวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัจฉริยะ ต่อมาก็จะเป็น Financial Engineering หรือว่าวิศวกรรมการเงิน และสุดท้ายนะครับก็คือ Biomedical Engineering หรือว่าวิศวกรรมการแพทย์นะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าในปัจจุบันนี้มีการพัฒนาเทคโนโลยีพวก AI เยอะ ก็เลยทำให้น้องๆหลายคนสนใจไปพวกวิศวกรรม พวกระบบอัจฉริยะนะครับ แล้วบางคนเนี่ยก็อยากเรียนรู้การเงินครับ แต่ว่าอาจจะไม่ไปทาง business จ๋า อยากได้ความรู้ทางวิศวะไปด้วยก็เลยเรียนพวก financial engineering ไปด้วยนะครับ น้องๆบางคนอาจจะสงสัยนะว่าถ้าเกิดเราเลือกเรียนวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยแต่เป็นหลักสูตรภาษาไทยเนาะเราจะเรียนภาษาอังกฤษทำไมใช่ไหม แต่พี่อยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าสำคัญเนาะในโลกปัจจุบันนี้เลย ก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าในปัจจุบันนี้เราไม่ได้ทำการค้าขายในประเทศเท่านั้น แต่ว่าเราทำการค้าขายกับต่างประเทศด้วย ซึ่ง ในแต่ละประเทศเนาะเราก็จะมีภาษาของเราที่แตกต่างกันไป และถ้าเกิดเรามองดูดีนะเราจะมีภาษาอังกฤษใช่ไหมเป็นภาษากลางที่ช่วยให้เรามีการคุยงานอะไรด้วย ซึ่งพี่ก็เลยมองว่าภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญนะ นอกจากการที่เราอาจจะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็สำคัญกับเรื่องงานด้วยว่าจากการคุยงาน หรือว่าการประสานงานกับที่อื่นเนี่ยอะไรเนี่ยมันก็จะสำคัญด้วย แล้วน้องบางคนบอกว่าถ้าเกิดเราทำงานประเทศไทยใช่ไหม เราจะใช้ภาษาอังกฤษทำไม แต่พี่อยากจะบอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไงใช่ไหมเผลอๆอนาคตบริษัทเราเนี่ยอาจจะมีความร่วมมือกับ บริษัทต่างชาติ แล้วเราต้องการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเพื่อคุยน้อง แล้วเกิดน้องมีภาษาอังกฤษที่พร้อมอยู่แล้ว น้องก็จะสามารถคว้าโอกาสมาได้แล้วก็มีการพัฒนาในอาชีพการงานนะครับ คนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมพี่เลือกเรียนหลักสูตรนานาชาติเนาะ ก็มีเหตุผล ย่อยๆไม่เยอะเนาะก็เหตุผลแรกเลยก็คืออย่างที่พี่บอกไปตอนต้น พี่เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติเนาะ ก็เลยอาจจะทำให้ skill ในภาษาไทยเนี่ยของพี่ไม่แข็งแรงมากนะ แล้วก็พี่อาจจะมีความคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษมากกว่า พี่ก็เลยเลือกเรียน หลักสูตรนานาชาติ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมาพี่มองว่าหลังจากที่เรียนหลักสูตรนานาชาติเสร็จแล้วเนี่ยพอพี่เรียนจบไปใช่ไหมแล้วเกิดพี่อยากเรียนต่อเนี่ยพี่จะมีการอาจจะมีการปรับตัวที่ไม่มากเท่าไหร่นะในมุมมองของพี่ เวลาพี่ไปเรียนต่อปริญญาโทหรือว่าที่อื่นนะพี่ก็เลยมองน่าจะไม่ยากมากแล้วน่าจะสามารถเรียนเท่ากับเด็กนานาชาติคนอื่นได้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ คือพี่อยากรู้จัก กับสังคม หลากหลายแบบ เพราะว่าหลักสูตรนานาชาติเนี่ยเพื่อนของพี่นะ จะมาจากหลายทิศเลยว่าบางคนอาจจะมาจากเรียนไทยหลักสูตรภาษาอังกฤษ บ้างบางคนมาจากเรียนนานาชาติบ้างแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมาจากต่างประเทศบ้าง ก็ทำให้สังคมในห้องพี่เนี่ยมีหลากหลายแบบใช่ไหมและพี่ก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นดีที่เราจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็สังคมใหม่ๆด้วย ก็สุดท้ายนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังจะเตรียมสอบเข้า เรียนวิศวกรรมศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยไหนก็ตามนะครับหรือสถาบันไหนก็ตามขอให้น้องๆโชคดีนะครับแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะครับเพราะว่าร่างกายเราก็สำคัญเหมือนกันนะครับ โชคดีครับ